สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง เมื่อวานนี้ลาวสามัคคีกับผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดินดีอยู่ดอกพี่น้องเป็นจังได ก็สิ ว่าขาดทุนดอกที่เนาะพี่น้องเนาะได้สามลูดอยู่ พ่อตั้งหลักได้อยู่ดอก สิเขา สิเขาถือว่าท่านละสิเขาเล่า เล่าใดท่านละเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสิเขายึด ยึดติดอยู่กับเล่าใดเท่านั้นละเพราะว่ามัน มีอยู่หาเล่าพี่น้อง ยึดติดกับเล่าใด ตรงใดหม่องใดท่านเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามาแล้วกะ บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อเดินดีพ่อไปได้อยู่ดอกพี่น้องค่ากับข้าวกับปลา ค่าขนมข้าวต้มลูกเต้าไปโรงเรียนกับพ่อได้เบิ่งได้นั่นกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อได้ค่าข้าวต้มขนมลูกเต้าค่ากับข้าว ไล่มือไล่วันอยู่รวยไล่วันพี่น้องเอ้ย ให้เขามาแล้วกะ แซ่บอกต่อๆกันไป ให้พี่น้อง พวกเขามา เบิ่งนำกันหลายๆคนพี่น้อง หมู่บ้านนี้ลาวสามัคคีกะ เขาลูดแล้วพี่น้องเขาโตเด่นเด่นเจ็ด ล่องแปดเขาตัวกลมเลยพี่น้องได้เจ็ดสี่ ลาวอาเซียน เด่นสามล่องหนึ่งเขาตัวสำรองพี่น้องเขาหนึ่ง ได้สี่หนึ่ง ลาวสามัคคี วี ไอ พี เด่นสี่ล่องหาเขาตัวสำรองพี่น้องได้ศูนย์หา ลาว วี ไอ พี ก็หลุดไปลาวสตาร์ก็หลุดไปพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อของมือแรง มือแรงก็แก้ม เอาอีกพี่น้องว่าแม่นแก่มือเดินดีอยู่ไปได้อยู่ เอาเพิ่มเอาเพิ่มบานนี้เอาเอาเต็มเต็มเอาล้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ล้นพุ่นละ ที่ยี่สิบเก้านี่ จากหารอบก็เอาสิบรอบไปเลยเนาะพี่น้องมีแตกตรงๆมีจอมีหยังไปเลยพี่น้องแต่บ่มีสามตัวปูบ่ลงสามตัวให้สามตัวหาเอากับผู้วินเด้อพี่น้องเด้อจัดใส่เอา ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเลยพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห่าง สี่ห้า เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ล่องเจ็ดศูนย์ล่องสี่ห้า ผู้วิ่ง เด่นเจ็ด ล่องเก้า ลาวอาเซียน ว่าอย่า ผิดพี่น้องตัวนี้ ลาวอาเซียน อาเซียนจับคู่ หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง ห้าสี่ วิ่ง วิ่ง เจ็ดหนึ่ง วิ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง วิ่ง กลมเจ็ดหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องเจ็ด ลาวสามัคคี สามัคคี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ห้าสอง หนึ่งหก หนึ่งหก วิ่ง ห้าสอง วิ่งหาสอง ห้าสองวิ่ง กลมหาสอง ล่องศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งหก คู่วิ่งเด่นหา ล่องสอง ลาว วี ไอ พี ไอ พี จับคู่ สองห้า สองหนึ่ง สองห้า สองเกต วิ่ง สองเกต สองเกตวิ่ง สองเกตวิ่ง กลมสองเกตเด่นสองเกต สองหาล่องสองหนึ่งล่อง ผู้วิ่งเด่นสองล่องเกต ลาวสตาร์ ตา วี ไอ พี พี โอ้ยสามัคคีนี่ก็เรื่องมาลง วี ไอ พี เนาะพี่น้องเอา วี ไอ พี ลงไว้นี้พี่น้อง วี ไอ พี เริ่มลงพี่น้องสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง สามหก หกหนึ่ง วิ่ง สามหก สามหก กลมสามหกเล่นสามหกวิ่งสามหก ล่องศูนย์หนึ่งล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นสามล่องหก แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อพอได้เข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโศกกันพี่น้องโศกใหญ่ๆกันมืออื่น มือแรงมือแรงว่ามันมืออื่นมือแรง มันผู้ใดใจใหญ่ก็ได้โศกใหญ่นะพี่น้องเนาะเขาถือ เขาถือรอบกะ รวยละพี่น้องเนาะเขาถือรอบก็รวยได้พี่น้องเอ้ยไปเข้ามาก็แล้วก็ได้ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อเอา กดไลค์กดแชร์ให้นำ บอกหมู่บอกพวกบอก คนหูจักมักกี้หลายๆให้มาเบิ่งนำกัน คนหลึงคนแกนให้มาเบิ่งนำกันเด้อเบิ่งนำกัน สุขูสุคน ได้รวยรายวันกันเนาะพี่น้องนะ ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกระจับคู่ สี่เกต เกตเอ้ยมาแมนสี่ห้าสี่ห้าเกตศูนย์ เก้าเกต วิ่งเก้าเกตกลมเก้าเกตล่อง สี่หาล่องเกตศูนย์คู่วิ่งเด่นเกตล่องเก่า เล่าอาเซียน หนึ่งสอง หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง ห้าสี่ วิ่ง เจ็ดหนึ่งกลมเจ็ดหนึ่งล่อง หนึ่งสอง ล่องหาสี่เริ่มเขียนพี่น้อง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเจ็ด เล่าสามัคคี วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งห้าสอง หนึ่งหก วิ่งห้าสอง กลมห้าสองล่องศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งหก คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง ลา วี ไอ พี สองหนึ่งสองห้าสองเจ็ด วิ่งสองเจ็ด กลมสองเจ็ดล่องสองหนึ่งล่องสองห้าคู่วิ่ง เด่นสองล่องเจ็ด เล่าสตาร์ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง สามหก หกหนึ่ง วิ่งสามหกกลมสามหกล่อง ศูนย์หนึ่งล่องหกหนึ่งคู่วิ่งเด่นสามล่องหก พี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบอกต่อๆกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจผู้นำเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคมันกันทุกผู้ทุกคนผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน เงินน่องท่องไหลอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รอบนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี